สวัสดีครับ กะ ผมกะนุหรืออี๊ดกะคนเดียวกันนะครับ นิรัตน์ประชาลีนะครับ คนเก่าของอ้อมนั่นล่ะ บ่ได้ไปไสบ่ได้เป็นหยังบ่ได้เป็นโรคเป็นหยัง ครับผมกะสิบเอกนินิรัตน์ก็คือเก่านั่นล่ะครับ แต่ลูกหลานวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นตะตายานี่ข้างเรือนนี่ ครับผมลักโทรศัพท์ผมไป ก็เลยไปคุยเป็นผม เพื่อสิตั๋วเอาเงินอ้อมนั่นล่ะให้เว้าตรงตรงซะนะ ก็ <coughs> ผมก็อยู่ข้างล่าง ที่ไผที่มันนะ มันก็สิมีรั้วกั้นอยู่นะ เข้าใจเข้าใจบ่ตรงก่อสร้างนี่ก็คือของของผมบ่แม่นของเขานะ เออ ผมบ่ได้เป็นหยังลูกเมียก็บ่มีก็เป็นลุง ตั๋วเป็นอ้ายเขาเจ้านะ เป็นเรือนหลังสุดท้ายหมู่แม่นบ่ ลำแม่ผมเป็นเอื้อย ผมก็เลยต้องเป็นอ้ายเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เรือนหลังนั้นก็ของน้าสอน แม่แป๋ว ผมก็เป็นอ้ายก็ต้องเรียกลุง แม่นบ่ครับ เวลาเว้ากับหลาน ครับผม นุบ่ได้เป็นหยังเดะ นุคือเก่าหั้นล่ะ แต่อ้อมบ่เคยฟังนุจักเทื่อว่ะ ไปฟังเขาเสยจักเราเป็นอิหยัง คบกันมาว่าจักว่าจักว่าจักปี เลย แล้วกีตาร์นะกีตาร์ที่ว่าได้เอาส่งมาให้เล่นนำบ่ได้ส่งมาให้นุนะของนุก็ต่างหากนุก็เฮ็ดของนุต่างหากนะ แต่ซุมนั้นก็ตั๋วว่าเฮ็ดให้เพื่อให้มันวุ่นวายอะนะ เว้าง่ายง่ายว่าบ่เพื่อบ่ให้เขาหาตัวเขาเห็นนะ เว้าง่ายง่ายซะไป สลับซับซ้อนนะ สับแผน นั่นคือจั่งเพิ่นนี่ก็คือแม่บักแบงก์กับอีลุงอะนะ แม่บักแบงก์ก็แม่บักหงอก เอื้อยบักแหลม ครับผม เพิ่นสิสลับให้ ให้สับสนนะประมาณนั้นนะครับนะ ครับผมบ่แม่นเมียผมเพราะผมก็บ่เอาอยู่แล้วเมียผมผมก็ฮักคนเดียวผมก็สิเอาแต่คนเดียวนั่นตั่ว ครับ เข้าใจนะบัดนี้ บ่ต้องไปคิดหลาย ขี่รถลงมาเลย ซอยบ้านน้ำแสนนี่ ซอยนายกนี่ เดี๋ยวนุสิพาจัดการเลย เขาโกงไปจักเขาตั๋วจักบาทเงิน เข้าใจบ่ คันบอกอะ เออ ครับผมให้เข้าใจนะนุบ่ทันมีลูกมีเมียนะสิมีได้จั่งใด บ่ไปเอาไผบ่คุยไผจักเทื่อ ตามนั้นนะครับนะ ครับ ก็ จักสิให้ว่าจั่งใดเนาะ ที่เว้าที่เสียงดังร้องก็อยากให้รู้นะว่าบ่แม่นนุ ถูกตั๋วถูกตั๋วนั่นนะเข้าใจบ่ เป็นห่วง